สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาดูความ พี่เอาใส่ถุงขยะเลยพี่ ความวุ่นวายค่ะ ความวุ่นวายเช้าเช้า เอาไปแย่งของลูกทำไม ไม่ใช่ของตัวเอง ออกมาเร็วมา มาเร็วมาเดี๋ยวยายเทให้ อันนี้เป็นอาหารแมวนะคะทุกคน อันนี้เป็นของ น้องแมวตัวเล็ก อายุ1 เดือน เอ๊ะ1 เดือนถึง1 ปีค่ะ อันนี้เป็นของแมวโตค่ะ มากินได้ไหมอย่าเทให้มา โอ้ยทุกคนเอ้ย อันนี้เป็นแมวจรนะคะ มันเป็นเชื้อราที่ฉันก็กำลังฉีดยารักษาให้อยู่นะคะ เอาลงไปเอา อันนี้เลี้ยงไว้นอกบ้านนะคะ ทุกคนไม่ได้เลี้ยงในบ้านนะ พอเช้าๆเขาก็จะมาขอข้าวกินแบบนี้วุ่นวายกันหมดค่ะ นี่ก็แมวจรนะคะ ใครจะเอาไปเลี้ยงก็ ติดต่อมาได้ค่ะ ดิฉันให้กินข้าวแค่นั้นค่ะ ก็ฉีดยาให้บ้างนะคะ อันนี้เพิ่งฉีดเห็บให้ค่ะ สองตัวนี้ฉีดเห็บแล้วนะคะ ฉีดเห็บ ฉีดยาเชื้อราให้แล้วนะคะ ทุกคน ฉีดเห็บฉีดยาเชื้อราให้แล้วก็ให้เขาอยู่ข้างนอกนะคะ ไม่ได้ให้เข้าบ้านนะ ส่วนตัวนี้นะคะ ก็เป็นแมวจรก่อนหน้านี้ก็ให้กินอาหารเปียกนะคะ เลิกให้กินอาหารเปียกแล้วค่ะ อาหารเปียกค่อนข้างมีราคานะคะ ก็ให้กินอาหารเม็ด แต่อาหารเม็ดนี่ก็เป็นอาหารเม็ดอย่างดีสำหรับลูกแมวนะคะ มาอัปเดตอาการค่ะ จริง ๆ แล้วอ่ะที่จะมาถ่ายวันนี้ไม่ได้มาดูความวุ่นวายของแมวหรอก <laughs> ตั้งใจจะมาอัปเดตอาการนี่ค่ะ เดี๋ยวยายดูตาก่อนนี่ค่ะ เขาเพิ่งตื่นเช้านะคะ ตอนนี้ตาสดใสแล้วค่ะ กินเก่งค่ะ เพิ่งพาไปหาหมอมาค่ะ เนี่ยค่ะ ไปหาหมอมาก็ได้ยานะคะ อันนี้ยาหยอดตาก็หมดแล้วค่ะ หยอดหมดขวดนี้เลยค่ะ หยอดมา3 วันแล้วนะคะ 3-4 วัน ตาน้องก็แห้งแล้วนะคะ ขี้ตาไม่มีแล้ว น้ำตาไม่มีแล้ว ตาอักเสบก็อาการตาอักเสบ อาการเป็นหวัดก็หายแล้วค่ะ หายแล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าสุขภาพแข็งแรงนะคะ กินเก่งมากค่ะ ก่อนหน้านี้ทานอาหารเปียกนะคะ เขาทานอาหารเปียกเขาก็จะ ชอบมาก แต่ว่าดิฉันงดแล้วนะคะ และว่า ส่วนนมนะคะ นมแม่ของเขาเขาก็เลิกกินแล้วนะคะ ส่วนนมที่เรา ซื้อมานะคะ คุณหมอก็บอกว่าให้หยุดทานนะคะ เพราะว่าน้องเป็นหวัดแล้วถ้าทานนมไปมันจะอ้วกนะคะ ก็เลยหยุดทานค่ะ ตอนนี้ก็ให้อาหารเม็ดแล้วนะคะ อาหารเปียกก็ให้ได้ค่ะ แต่ ดิฉันก็เลี้ยงแมวจรหลายตัวนะคะ ทุกคนเนาะไม่ใช่แค่3 ตัวนี้นะคะนี่ตอนนี้มีอยู่3 ตัว ตอนนี้ไม่ใช่3 ตัวนะคะ มันมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ยังไม่มา ทั้งหมดตอนนี้นะคะดิฉันดูแลแมวจรที่แบบว่าให้ข้าวกินนะคะ ไม่ได้ดูแลแบบ ไม่ได้ดูแลแบบ 100% เนาะ ให้ข้าวกินแล้วเขาก็ไปเที่ยวที่อื่นบ้างอะไรแบบเนี้ย ก็คือดิฉันไม่ได้พามาค่ะทุกคนไม่ได้พามาเลี้ยงแมวมันเกิดขึ้นมาจาก มันเดินมามันมาร้องห่มร้องไห้แล้วก็ เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวมาขอข้าวกินดิฉันก็เทให้กินอะไรแบบเนี้ยไม่ได้ว่ามันไปเกิดที่อื่นแล้วดิฉันพากลับมาเลี้ยงไม่ใช่นะคะส่วนไอ้ตัวเนี้ยน่ะไอ้ตัวเนี้ยมันมาคลอด เป็นลูกของไอ้ตัวนี้ มันมาคลอดนะคะมันมาคลอดอยู่ข้างบ้านทุกคนดูมันน่าสงสารมากเลยนะมันมาคลอดอยู่ที่ใต้โคนต้นไม้ ช่วงนั้นก็เป็นแบบฝนตกแดดออกตลอดเลยฝนตกฝนตก เขาคลอดมา3ตัวนะคะ พี่น้องเขาอ่ะก็ตายแล้วนะคะตายไป2ตัวก็เลยไอ้ตัวนี้ตัวเดียวนะคะดิฉันก็สงสารนะคะก็เลยเอามารักษานะคะตอนนี้ก็โตมากแล้วค่ะ น่าจะได้เกือบ2 เดือนแล้วค่ะเดือนกว่าๆดิฉันเลี้ยงอยู่เนี่ย ก็นับวันคลอดได้ก็ เดือนกว่าๆค่ะไม่ถึง2 เดือนที ก็คิดว่าถ้าเขาโตกว่านี้นะคะก็จะหาบ้านให้เนี่ยค่ะตอนนี้หน้าตาสดใสมากค่ะ นี่ค่ะอัปเดตอาการค่ะเดี๋ยวน้องกินข้าวเสร็จก็จะให้ทานยานะคะคุณหมอให้ทานยาด้วยค่ะเพราะว่าน้องเป็นหวัดยังหายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็จะป้อนยานะคะ นี่ค่ะ ยา อันนี้เป็นยาหยอดตาอันนี้เป็นยาไอ้นู้ ยาฆ่าเชื้อ นะ น้องไม่สบายนะคะเนี่ยให้กินยาฆ่าเชื้อที่แบบ ยาหวัดนะคะยาแก้หวัดฆ่าเชื้อ เดี๋ยวให้กินข้าวก่อนนะคะเพราะว่าเขาต้องกินหลังอาหารเช้าเย็นนะคะ ถ้าอาการดีก็เลิกแล้วค่ะวันนี้น่าจะให้กินวันสุดท้ายแล้วค่ะ ยานะคะ หลังจากนี้ก็ต้องงดยาแล้วค่ะ ก็เลี้ยงไปตามมีตามเกิดค่ะทุกคนค่ะ จะให้เลี้ยงดีแบบ เต็มที่เหมือน แมวคนรวยก็ยากเนาะ เอากินลูกเอา แค่นี้สำหรับแมวจรเขาก็สบายใจแล้วค่ะ ได้กินบ้างเนาะ กินอีกลูกกินอีก กินเร็วเดี๋ยวยายป้อนยา เดี๋ยวจะป้อนยาเขาก่อนนะคะทุกคน น้องน่ารักแล้วนะคะ เนี่ยไม่มีขี้ตาแล้วนะคะทุกคนตื่นมาก็ไม่มีเลย เวลาเขากินข้าวเขาก็จะมีน้ำตาบ้างนะ มาเดี๋ยวยายป้อนยา อัปเดตอาการค่ะ ทานยา1 ซีซีอ๋อโหน้องอยู่น่ารักจัง เอามาป้อนยามา อาบัก อาบักยายไม่รักนะ กระเด็นหมด นี่ค่ะ ข้าวก็ไม่กินแล้ว ตอนนี้น้องเริ่มน่ารักแล้วนะคะใครสนใจก็ แวะมาดูกันได้นะคะน้องลายสลิด น่ารักเลย กำลังเบลเบล คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะพามาอัปเดตอาการของน้องให้ดูหน้าหน่อยลูกให้ดูหน้าหน่อยแอปมองกล้องมา เบลเบล แต่งตัว กินเสร็จก็แต่งตัวลูก จิจิจิ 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 แมวเด็กค่ะ ให้เขาทานอาหารเม็ดนะคะสูตรสำหรับลูกแมวนะคะสูตรสำหรับลูกแมวน้องก็ทานเก่งนะคะ เอาเล่นขากล้องอย่าง จิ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  ไหนให้ยายดูสิดูหน้าดิ เนี่ยค่ะ ตาแห้งแล้วนะคะตอนนี้ อ๋อคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ อะจุยจุยจุย ใครจะเอาหนูไปเลี้ยงบ้างคะหนูอยากอยู่บ้านคนรวยค่ะ เนี่ยค่ะหนูเป็นแมวจรค่ะ ยายปาเก็บมาเลี้ยงค่ะ ยายปาสงสารหนูก็เลยเก็บมาเลี้ยงค่ะ เก็บมาจากข้างบ้านนี่แหละค่ะ มันมาคลอดที่ข้างบ้านค่ะสงสารก็เลยเอามาเลี้ยงค่ะ ตอนนี้ก็ดื้อแล้วค่ะโตแล้วค่ะโตแล้วค่ะโตแล้วค่ะดื้อมากเลยค่ะอยู่ไม่นิ่งแล้วค่ะ ทำอะไร แต่งตัวค่ะ แมวทุกตัวที่นี่นะคะหยอดเห็บให้แล้วนะคะเหลือตัวเล็กตัวเดียวนะคะ แม่เขาถึงจะเป็น ขี้เกลื่อนมากนะคะเพราะว่าดิฉันเพิ่งฉีดยาให้เนาะเขาเป็นแมวจรนะคะทุกคนเนาะ จะมาเล่าประวัติให้ฟังนิดนึงนะคะดิฉันเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ชอบแมวเลยนะคะก่อนหน้านี้ แล้วหนูมันมีหนูค่ะก็เลยไปเอาแมวตัวหนึ่งมาเลี้ยงคือชื่อไทเกอร์นะคะเขาเสียชีวิตไปแล้วก็เลี้ยงเขามา ก็เป็นแมวตัวแรกตัวเดียวค่ะที่เลี้ยงแล้วตอนนี้เขาน้องก็เสียชีวิตไปแล้วนะคะแมวที่เลี้ยงเสียชีวิตไปแล้ว ตอนนี้ก็พวกนี้ก็คือแมวจรนะคะ แมวจรเกิดจากที่ว่าอาหารของไทเกอร์หลังจากที่ไทเกอร์ตายมันก็จะมีอาหารเหลืออยู่ ก็แมวพวกนี้ก็มาขอกินนะคะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการให้อาหารพอให้อาหารเขาทานเสร็จแล้วเขาก็ เขาก็เริ่ม มากันนะคะ มาคลอดมาอะไรอยู่เนี่ย ก็เลยสงสารไอ้ตัวนี้ก็ฉีดเห็บฉีดอะไรให้แล้วนะคะไอ้ตัวนี้อายุประมาณ6 เดือนค่ะ นี่ก็ลูกแมวจรนะคะเนี่ย แมวจรนี่ไม่ใช่ว่าแมวจรจากที่อื่นแล้วเอามาเลี้ยงนะคะแมวจร มันมาจรจัดมาขอข้าวกินอยู่แถวเนี้ยค่ะก็เลยให้เลี้ยงให้กินค่ะ ดิฉันก็ไม่ใช่คนใจร้ายแล้วก็ไม่ใช่คนใจดีมากมายค่ะให้ได้ก็ให้ค่ะ เนาะ น่าสงสารน่ะ ก็อยู่กันแบบนี้ค่ะพอกินเสร็จก็พากันไปเที่ยวข้างนอกบ้านอะไรแบบเนี้ยคือไม่ได้เลี้ยงในบ้านไม่ได้เลี้ยงแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะทุกคนนะ พอเช้ามาก็เขาขออาหารกินก็ให้กิน มันก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรเพราะว่าก็ให้อาหารเทอาหารให้เฉยๆแล้วเขาก็ไปค่ะ พอ เที่ยงเขาก็มาขอเย็นเขาก็มาขอแบบเนี้ยเขาก็ไปเที่ยวพอกินเสร็จเขาก็ไปเที่ยวค่ะ ไม่ได้เก็บขี้ไม่ได้เก็บเยี่ยวเพราะว่าขี้เยี่ยวเขาก็ไปขี้ที่อื่นนะคะ เขาก็ไปอื้อไปเยี่ยวที่อื่น ส่วนเราก็แค่เอาอาหารให้เอาน้ำให้ก็แค่นั้นค่ะไม่มีอะไรก็เลี้ยงไปตาม วิถีชีวิต ของการใช้ชีวิตแบบเราแหละเพราะเราก็ จะให้ดูแลดีๆเหมือน แมวคนรวยๆก็ดูแลไม่ได้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะมาถ่ายให้ดูค่ะน้องกินข้าวอิ่มกันหมดแล้วค่ะ ก็คราวนี้พอให้อาหารเช้ากินเสร็จแบบนี้ดิฉันก็ปล่อยทิ้งไว้นะ ถ้าเที่ยงอยู่ถ้าสมมติตอนเที่ยงดิฉันอยู่บ้านดิฉันก็เทให้อีกนิดนึง ถ้า ตอนเที่ยงไม่อยู่ก็ไม่ได้ให้นะคะก็จะให้กินเช้าแล้วก็เย็น ก็ประมาณนี้ค่ะ ให้เขาได้กินบ้างไม่อดนะคะเป็นแมวจรค่ะลาไปก่อนค่ะใครสนใจอยากได้นะคะแมว มารวยนี่ค่ะตัวสีขาวเมื่อกี้นี้อายุ6 เดือนส่วนไอ้ตัวเล็กนะคะอายุ เดือนกว่าๆนะคะตอนนี้ก็ไปเที่ยวแล้วค่ะพี่ไปจับเฮงๆมาให้ดูหน่อยลาท่านผู้ชมก่อน เฮงๆมาเร็วมา เฮงๆ ไม่รู้ไปเดินไปเที่ยวไหนแล้วนะคะทุกคน ไหน
อยู่
ไหน ไปหยิบให้หน่อยเอามาแล้ว
อยู่มา ไอ้ผมปอง
ไอ้ปุ้งปองไอ้ปุ้งปองไอ้ปุ้งปองกินให้ดูหน่อยสิ
กินเก่งไง กินไม่เยอะได้ผมบอก
ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะไอ้ปุ้งปองบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนลูก
เอ็มเลยเอ็มเลย
บ๊ายบายค่ะ หนูยังไม่มีชื่อค่ะ หนูยังไม่มีบ้านค่ะช่วยรับเลี้ยงหนูด้วยนะคะหนูอยู่อยากไปอยู่บ้านคนรวยๆค่ะ ถ้าไม่รวยก็ไม่เป็นไรนะคะขอให้หนูดูแลหนูได้ค่ะ ค่ะตอนนี้คุณยายปาก็ไม่มีเวลาดูแลหนูค่ะถ้าสนใจอยากได้หนูนะคะ มารับหนูได้ค่ะหนูอยู่ตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาค่ะ หรือจะให้คุณยายปาไปส่ง นัดรับกันได้นะคะหนูอายุ1 เดือนค่ะเดือนกว่าๆนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะอนุไปแย่งข้าวลูกกินแล้วเนี่ยข้าวตัวเองก็มีเต็มอยู่ ข้าวตัวเองก็มีไปแย่งข้าวลูกกินน่ะ อาหารเด็กมันอร่อย